การทางพิเศษแห่งประเทศไทยชวนคนไทยร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในงาน มหกรรมสุขเต็มสิบ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือ กทพ.กระทรวงคมนาคม นำโดยนายสุรเชษฐ์ เหล่าพูลสุขผู้ว่าการ ผนึกกำลังภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน เตรียมจัดงาน มหกรรมสุขเต็มสิบ เพื่อเฉลิมฉลองการเปิดสะพานทศมราชัน ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมชมระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา พร้อมเชิญชวนประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งสร้างประวัติศาสตร์ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงพลังความสามัคคี และสร้างความจดจำครั้งหนึ่งในชีวิตบนสะพานแห่งความภาคภูมิใจของชาติ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ สำหรับมหกรรมสุขเต็มสิบในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมงานจะได้รับโอกาสพิเศษครั้งแรกและครั้งเดียว ที่ได้สัมผัสสะพานแห่งนี้ก่อนเปิดใช้งานจริง และยังสามารถเลือกช็อปสินค้าชุมชนในบรรยากาศสุดพิเศษ โดยขอแนะนำให้ประชาชนเดินทางโดยรถสาธารณะ พร้อมลงทะเบียนก่อนขึ้นสะพาน ณ บริเวณทางเข้าออกพื้นที่ใต้ทางพิเศษ บริเวณทางแยกต่างระดับบางโคร่ภายในงานได้รวมร้านค้าจากชุมชนและพันธมิตรทั้งหมดกว่า ห้าสิบ ร้านค้า ให้ผู้ร่วมงานได้เลือกซื้อและสนับสนุนสินค้าไทย และสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการชุมชนอีกด้วย
วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวงานนะครับ สุขเต็มสิบนะครับ ก็ผมได้เรียนทางสื่อมวลชนไปแล้วนะครับว่า ภายในเดือนมกราคมเนี่ยครับ การทางพิเศษก็พยายาม นะครับสนองนะครับดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรี ที่ว่าจะให้มีการเปิดใช้สะพานให้ได้นะครับภายในเดือนมกราคมปีหกแปดนะครับ ซึ่งได้รับการยืนยันจากทางท่านรัฐมนตรีแล้วนะครับว่าท่านจะมาเป็นประธานเปิดงานให้รถยนต์คันแรกวิ่งข้ามสะพานพระรามสิบได้เราก็รู้ดีครับว่าเมื่อมีการเปิดให้ใช้สะพานเป็นทางการแล้วเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะให้ประชาชนไม่มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะมา เดินหรือวิ่งบนสะพานเนี่ยโอกาสจะน้อยมากนะครับก็เราก็เลยคิดว่าก่อนที่จะมีการเปิดเป็นทางการนั้นควรจะมีกิจกรรมนะครับเพื่อให้ ประชาชนนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับเป็นเจ้าของโครงสร้างนะครับที่การทางพิเศษดำเนินการอยู่นะครับ นี่เป็นตัวแรกแล้วก็จะเป็นต่อๆไปเป็นการแสดง คอมมิชเมนต์ครับว่าการทางเป็นแค่เพียงผู้ดูแลของโครงสร้างนะครับแต่คนที่เป็นเจ้าของจริงคือประชาชนสำหรับงานที่จะเกิดขึ้นก่อนที่จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มกราคมเนี่ยนะครับ อันแรกก็คือเราก็ จะมีการวิ่ง นะครับเป็น fun run นะครับบนสะพานวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับซึ่งก็จะมี งานในช่วงช่วงเช้านะครับก็ตีห้าถึงประมาณสักเก้าโมงถึงสิบโมงเช้านะครับ แสงก็จะเป็นแสงช่วงเช้านะครับก็จะวิ่งเป็น fun run ประมาณสิบกิโลนะครับแล้วเราค่อนข้างจะมั่นใจว่าในช่วงถึงสิบเก้าเนี่ยจะมีคนค่อนข้างเยอะ เราก็เลยมีการของเดิมเนี่ยปีแล้วจอดกันที่ใต้สะพานแล้วก็เดินใช่ไหมแล้วขอบขอบถนนใช่ไหมอันนี้เราไปประสานงานกับที่ท่านรองเคยแจ้งไว้ครับว่าเราประสานงานกับหน่วยงานพันธมิตรนะครับในการจัดเตรียมที่จอดรถไว้ให้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้พอสมควรนะครับจอดไกลก็จะมีรถรับส่งเป็นเป็น shuttle bus ให้นะครับ